ค่ะทุกคน นี่พี่อ้อม มา สอน เอ้ย มาให้ดู เรื่องสไตล์ในห้องเรียนกันนะคะ ทยอยทำการบ้านให้เสร็จค่ะ แล้วได้คะแนนเยอะๆอุ้ยเย้ทำมือเจ็บ นี่หน่อยเรามาดูนะ นี่ ลายมือสวยไหมเอ่ยเพื่อนๆ ให้ให้ดูทีหน้านะเดี๋ยวให้ เดี๋ยวจะมีรีวิวปากกาด้วยนะ ให้เพื่อนมีความสุขในการเรียน มากขึ้นสนใจในการเรียนมากขึ้นไม่ใช่แต่เล่นเกมมันไม่ใช่นะ ไม่ถึงไม่ยุ่งยาเสพติดมันไม่ใช่นะ อันนี้พี่ออมสอนนะ สอน เพื่อความห่วงใยกับน้องๆนะ เพื่อนๆที่ทองแล้วก็เพื่อนๆที่มาใหม่อย่าลืมมาดูนะ เบนกิฟ ตอง มาไอ้ ฝ้าย เดีย ทุกคนเลย แล้วก็หัวหน้าห้อง หมายปหกคือเออเดี๋ยวเรามาดูนะ เพื่อนกันนะคะเข้าใจกันอยู่แล้วเนาะ สวยไหมเอ่ยท่านวาดเองกับมือนะ เนี่ย ทำเองสติ๊กเกอร์ออกแบบเอง สวยไหมเอ่ยเพื่อนๆยังไม่ได้ตรวจ ช่วงนี้ต้องขยันทำการบ้านหน่อยนะจ๊ะ เห็นเขียนชื่อใต้คลิปเดี๋ยวบอกอีกทีกันนะคะ ครูมีครูครูครูกิ๊กอย่าลืมมาดูนะคะ นี่ เดี๋ยวตอนเย็น จะทำอังกฤษต่ออีกค่ะอันนี้ทำ ถ่ายลงคลิปก่อน ถ่ายลงยูทูบทำงานยูทูบค่ะ นี่ได้เลย นี่พึ่ง กลุ่มของน้อง เอ่อตอนจบม หก จะหาเพื่อนอะไรว่าก็จะหาไปตากกันค่ะ ต้องเก็บเงินเตรียมพร้อมนะจ๊ะเพื่อนๆ เพราะฉันได้ทำงานที่มาจ้ะแล้วก็ทำงานทุกด้วย นี่ทำงานไปด้วยนะนี่ นี่น่ารักไม่เลยเนี่ย ออกแบบเองนี่ <laughs> ชื่อคนญี่ปุ่นเขาเรียกเอริโกะค่ะ เดี๋ยวตีแบบแนวอวกาศหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นแนวอวกาศเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆว้าย เชฟอ้อมค่ะ นี่ต่อไป นี่คือการแนะนำวัน แล้วก็ปากกาหัวจุดห้าค่ะ ของ ของค่ายของมันคอยแบบของซาซ่านะนี่อันนี้เรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้ว ซื้อมา <laughs> นี่ก็ ซาซ่าค่ะ ดูสิ ดูหมึกสิ ใช้จะเกือบหมดแล้วเนี่ย <laughs> อืม ให้ดูหน้าสวยๆไหนสวยให้ให้ดูนะ มีอันนี้ไหน นี่อันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆเนี่ยน้องกูอย่าลืมมาดูนะ